บ้านน้องเสียงฟ้าห้องมาลึงตึงตัง น้ำฝนที่หล่นลงมานั้นมาสายสัมพันธ์โซฟาฝั่งโขงคือใจอายคือทอดโฉมยงบ่ขึ้นบ่ลงคือน้ำโขงดอกน้อง เสียงพินอายเสียงพินอายละสามสายดีดเดียวใจประสงค์มาเกี่ยวเอาน้องมาหุ้มนอนบ่ได้ซ้อนไอ้สิไปโดดของตายไปลอยความลอยหายอยู่หาดทรายเกยตื้น เบินไปได้สิลอยไปดอกน้องเบินไปได้สิลอยไปดอกน้อง ฟ้าห้องดังก้องโขงเชื่อมสยองสองเมืองผูกพัน คิดถึงคนที่เคยฮักกันสาวลาวเวียงจันทน์อายยังลืมบ่ลง หัวใจอายมันหมายหนุ่มน้องเคยมาดีดพินข้ามโขงเสียงพินดังโตที่ตรงดังไกลข้ามโขงมาเกี่ยวสาวฝั่งซ้ายอย่าขี้องลายนะสาวลำน้ำโขง ฝนสิตกบ้านน้องเสียงฟ้าห้องมาลึงตึงตัง น้ำฝนที่หล่นลงมานั้นมาสายสัมพันธ์สองฝากฝั่งโขงคือใจอายคือทอดโฉมยงบ่ขึ้นบ่ลงคือน้ำโขงดอกน้อง เสียงพินอายเสียงพินอายและสามสายเด็ดเดียวใจประสงค์มาเกี่ยวเอาน้องมาหุ้มนอนบ่ได้ซ้อนไอ้สิไปโดดคงตายไปลอยความลอยหงายอยู่หาดทรายเกยตื้นเบิ่นไปได้สิลอยไปดอกดอกเบิ่นไปได้สิลอยไปดอกดอกใจประสงค์นัดน้องจึงลอยลองโค้งมาอย่าเตะท่าดอกเด้ออุ่นคนสวยอย่าเตะผงผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อน
อ๋อ สวยงามมากครับชุดสีฟ้า ซ้อมใหญ่นะครับนี่ซ้อมใหญ่
เชิญเด้อ เชิญมาฟังทั้งพี่น้องพี่ทั้งหลาย ข้าสิยายเป็นก่อน เรื่องราวพ่อหู หันมาดูทางพี่อีสานเฮาเนาบอน บ่ว่าลำและฟ้อนสอนโอ้ มวนยิน หมู่ไทยเฮาบ่สิ้น ฮีตเก่าของหลัง บ่ให้เสียเพพัง ต่อเติมเสริมไว้ ลมพัดกาตะเวนอ่อนสีแสงยามแมลงอ่อนเสียงผู้สาวหน้าห้องของกินนี้มีมาหลายหลากธรรมชาติแต่งไว้ให้เฮาได้อยู่กินบ่ได้สิ้นทุกอย่างพอมีประเพณีดั้งเดิม
เบื้องหลังขนาดว่าไม่ได้ซ้อมนะครับยังสวยงามขนาดนี้
วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้น วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้นผู้ธานินถิ่นอีสานตลอดมา ประเพณีสุดสวยงามตา ดีลำบุญกฐินผ้าป่าอยู่บนใดก็ลงมาเอาบุญบ้านเฮา เดือนสี่บุญพระเวสสันดรเป็นตาอ่อนซ้อนแห่กันลอนยามแลงเมืองทุ่งไทยเสียงกลองเสียงแซง คุ้มกลางบ้านกับพากันฟ้อนแยงคุ้มเหนือกับมาแห่เสียงแคนเสียงพิณ เมืองอินประเพณีเดือนห้าเย็นชื่นอุราบุญมหาสงกรานต์ ลงทุ่งหมู่เฮาลูกหลานขอพรผู้เฒ่านำบ้านสุขสำราญทั่วสถานดินแดนเดือนหกมาเอาบุญบั้งไฟมาแดนน้ำไอเต่าใส่ห้องกระบวนบางทุ่งไทยเสริมมาเป็นตามวนบางไทยบ่ขึ้นเขายังพากันมวนตาไก่ใส่สวนสวนเอากันลงตรงบ่มีลมละเพณีแต่เก่า แต่เก่าอันนี้เพียงแต่เว้าย่อขึ้นว่าต่อขอหักตอนท่องเที่ยวเมืองอีสานสุขสำราญงามตาผู้อันเพียงทองของไปนาเมืองหุงให้ก็หมายมาทุ่งอีสานให้หุ่งเฮืองก่อสร้างเรื่องเพื่อเหตุกระทำผิดเศรษฐกิจภูมิดีที่อีสานเฮานี้สามัคคีไว้มีน้ำใจปันแบ่งอย่าให้แหลงนายหน้าสนสันบ่แบ่งกันเว้าสำนีสากอนน้องกลอนตอนได้มันคิดไปโปรดอภัยยามบาง โอ้ยอายเอ้ย
ครับจบเพลงนี้แล้วก็จะให้นางรำพักสักนิดหนึ่งนะครับ
นี่ไม้ปองแต่คนพี่ บ้า ผู้ดี ของน้องนี่เอ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะพี่ สิได้ผัวดอกซ้อนไปตอนอีเมนา
เอา ไพเราะและคึกคักมากครับ
ทางลางยามยางห้วยนา
นี่ซ้อมรอบแรกนะครับ
น้องอยากจูงแขนได้ไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งเด้เด้ และเป็นได้อายผู้เท และเป็นได้อายผู้เทถึงไผสิเลกะสิบ่ซาจังว่าหิว ง่อยงาบักตุงกะหอยต้อง แต่
ครับช่วงนี้โรงทานกะหรี่ปั๊บด้านนี้นะครับด้านทิศตะวันตกนะครับของท่านคุณหมอบุญเลิศนะครับ กะหรี่ปั๊บนะครับโรงทานมาใหม่นะครับ
อยู่ต้องตอนละแกนอยู่เปปายอยู่ต้องตอนละแกนอยู่เปปายลมพัดที่ไปไหนไหนพัดไปไปต้องอยู่ ต้องอยู่ ต้องอยู่
ออกท่ารำสวยมากนะครับสาวนางรำอายุสิบหกหรือหกสิบเอ็ดก็ไม่ทราบนะครับ
เป็นแม่ เป็นแม่ เป็นแม่แต่แล้วพี่ชายเอ๋ยให้เป็นได้รวมแต่แต่ผู้แสนสื่อให้บืนทวีแสนสื่อให้บืนทวีคนเท่ๆจะกี่มีราศีสไลด์ หวานใจ เอ๋ยใครเอ๋ยเป็นแฟนของพี่ แม้ว่ายังไม่มีน้องนี่ก็จองจะขันไปเอ่ยสองเราตั้ง มาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยยุคไป อย่าเก๊เลยบ่เคยเอ่ยเดี๋ยวไปบ่เจอ สอน อยู่ ต้องตอนละแกนอยู่ไปไปอยู่ต้องตอนละแกนอยู่ไปไปนางก็นอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไผสอน ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อนางอยากจะสวนมองสวนมองมาติไปสวนมองสวนมองของอาจากว่า จากว่า จากว่าแต่เลือกที่มาเอ่ยเจ้าผู้บัวดอกตาลสวนดอกละแน่ก็แพ้สวนดอกละแน่ก็แพ้เห็นแก่นางแม่พอสีแพ้เคยใส่
ครับขอเสียงปรบมือและสุดๆ